เพราะขอโทษบรรดาที่ได้ผิด
ได้กิจผิดพลาดแล้วไปละลืมเลย หย่อนทิฐิมานะ อ่อนน้อม ขอโทษเพื่อคารวะ ไหว้บาทหมางแห่ ดีกว่าโปรดอ้อมค้อม คิดแก้โดยโกง
อีโก้ที่ว่าแย่ก็ไม่แน่เท่าความสามัคคี
สวัสดีค่ะ ครูเป็นที่ปรึกษาห้องม สี่ทับสิบสาม นะคะ ครูสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดเทอม เรามาเลือกหัวหน้าห้องกับรองหัวหน้าห้องกันดีกว่า มีใครอยากเสนอไหมคะ
ผมขอเสนอเป็นหัวหน้าห้องครับ
อ่า โอเคค่ะ มีใครอยากเสนอเป็นรองหัวหน้าไหมคะ
งั้นหนูขอเสนอเป็นรองหัวหน้าค่ะ
โอเค ทุกคนก็เชื่อฟังหัวหน้ากับรองหัวหน้านะ ถ้าใครดื้อหัวหน้ามาแจ้งครูนะ ใครก็ได้มาช่วยครูยกของหน่อยค่ะ จากห้องพักครู
ครับครับ
ให้เรากับชินช่วยไหม
ไม่ต้อง เราทำคนเดียวได้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เอาล่ะนักเรียนทุกคน ปีนี้ห้องเราได้เป็นตัวแทนออกแบบเสื้อกีฬาสีให้กับโรงเรียน จึงต้องทำให้เสร็จภายในเวลาและออกมาดี ใส่เข้ากับทุกคน มีเวลาทำแค่หนึ่งเดือน ให้ทุกคนในห้องช่วยกันทำนะ เดี๋ยวครูให้หัวหน้าห้องเป็นคนจัดการทุกอย่าง ถ้าทำแบบแบบหนึ่งเสร็จแล้ว หัวหน้าห้องส่งแบบมาให้ครูอนุมัติก่อนนะ ก่อนที่จะส่งไปให้หัวหน้าระดับนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
กายกาย เอ็งว่าพวกเราควรสร้างกลุ่มไลน์ห้องไว้ดีไหม งั้นเดี๋ยวเราสร้างนะ
อืม
งั้นเดี๋ยวกายจะให้เราทำอะไรอ่ะ ให้ออกแบบให้ไหม
งานนี้เธอไม่ต้องมาช่วยหรอกนะ เราทำเองได้
ตลกละ งานโรงเรียนเลยนะ กายทำคนเดียวไหวจริงเหรอ
เธอไม่ต้องมายุ่งละกัน แค่ช่วยอยู่นิ่งๆก็พอ
เฮ้ย กาย แต่นี่คืองานที่ทั้งห้องต้องช่วยกันนะ
รู้แล้วไม่ต้องมายุ่งนะครูให้เราจัดการเองพวกเองไม่ต้องมายุ่งหรอก
กายกายงานออกแบบเดี๋ยวเราช่วยคิดแบบนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องช่วยเราทำคนเดียวได้
กายได้ข่าวมาว่าไม่ให้ใครช่วยออกแบบหรอ ทำไมอ่ะมันเป็นงานห้องนะเว้ย แกทำคนเดียวไม่ไหวหรอก
อืม
กายไม่ลงไปกินข้าวหรอ
เออเออไม่ต้องมายุ่ง
ทำไมยังออกแบบเสื้อไม่เสร็จหรอ
ก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่งไง
โอ๊ยน่ารำคาญจริง ฮะตามที่คิดไว้เป๊ะ ไม่เสร็จ งั้นเอางี้ เดี๋ยวช่วย
ก็บอกว่าไม่ต้องไงเราทำได้
ถ้าทำได้ ตอนนี้คงได้แบบไปนานละ ให้เป็นคนอื่นได้ช่วยกันบ้าง ไม่ใช่จะทำเองคนเดียวบางอย่างมันก็ทำไม่ได้หรอกนะ ไม่งั้นมันไม่เรียกว่างานห้องหรอก ให้เราช่วยดีกว่า
จะดีเหรอ
ก็ดีกว่านั่งทำคนเดียวอะ แต่เราทำกันเองสองคนไม่เสร็จหรอก
แล้วเองจะให้ใครมาช่วย
นีน่ากับชินสองคนนี้หัวไวมากในการออกแบบ
งั้นเองก็ไปชวนมาเลยสิ
ฮึใครบอกว่าเราจะไปชวน
หืม แล้วใครจะชวน นีน่า ชิน พวกเองอยากมาช่วยออกแบบไหม
เฮ้อ ทีตอนนั้นช่วยแล้วไม่ให้ช่วย งงนะ
นีน่า ไปกันเถอะ
เป็นไงไม่ได้ผลละสิ
อืม เราทำแค่สองคนไม่ได้หรอก
ถ้าได้ผมไม่ต้องขอร้องให้สองคนนั้นช่วยหรอก เองก็ควรจะไปง้อชวนเขาอยู่ดีขอโทษอะไรทำนองนั้นน่ะ
ไม่ได้หรอก เราทำไม่ดีไว้เยอะ
เออ ก็แล้วแต่อะงานไม่เสร็จนายก็ซวย
ว่าไงมีอะไร
เอ็งมาช่วยเราหน่อยได้ไหม เราทำคนเดียวไม่ได้จริงๆ เราขอโทษที่ไม่ยอมให้พวกเองช่วยทั้งๆที่เป็นงานห้องแท้ๆ เราขอโทษนะเอง เอ็งอยากให้เราทำอะไรเราทำให้ได้หมดเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว นีน่า ยอมช่วยเถอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่มีข้อแม้ หลังจากนี้อย่าทำนิสัยแบบนี้กับใครอีกนะ ไม่ว่าจะกับคนไหนก็ตาม
อืม วันหลังเราจะเปิดใจนะ
อืม ดีมาก โอเค งั้นให้เราช่วยอะไรล่ะ
เอาล่ะ ครูขอดูแบบหน่อย
ครับครับ
อืม กาย เสื้อนี้ออกมาดูดีมาก ครูขอบคุณทุกคนในห้องนะที่เชื่อฟังกายและช่วยกายทำ
ช่วยอะไรล่ะ จะทำคนเดียว จะให้ครูชมอยู่คนเดียว
นั่นอะไรน่ะกาย ทำไมเพื่อนพูดแบบนั้น
มันไม่ใช่แบบนั้นนะ เพื่อนๆทุกคนครับ ผมขอโทษนะครับ วันหลังผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วยกโทษให้ผมนะครับ
เอาล่ะเอาล่ะ เพื่อนๆให้อภัยกายนะ คนเรามีผิดพลาดกันได้ เราควรให้โอกาสกันนะ แต่คราวหลังกายก็ไม่ควรจะทำแบบนี้กับเพื่อนอีกนะ แล้วครูก็ขอบคุณ ซิง นีน่า และชินด้วยนะ ที่คอยช่วยกาย
ไม่เป็นไรเลยครับครู
เอาล่ะ ทุกคนในห้องให้อภัยกายนะ กายก็ขอโทษเพื่อนๆซะนะ แล้วก็ขอบคุณทั้งสามคนนั้นที่ช่วยเธอด้วยล่ะ ครูไปก่อนนะ มีสอน
รับทราบครับ เพื่อนทุกคนเราขอโทษนะ แล้วก็ขอบคุณนีน่าชินแล้วก็ซิงด้วยนะ ขอบคุณนะ